เราได้มีการเปรียบเทียบกันสามรูป อันนี้คือให้เห็นว่าเปรียบเทียบนี่ภาพเปรียบเทียบนะครับเราให้เห็นป้าย อันเนี้ยผมพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นอย่างตรงไปตรงมาในการทำงานผมเนี่ย ไปล่องเรือ ไปล่องเรือถ่ายภาพนะ ถ่ายภาพเกี่ยวกับเรื่องของ ภาพที่มีการถูกยืนยันว่า อ่า กับน้องแตงโมถ่ายเซลฟี่กันที่สะพานพระรามแปดนะครับ เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหก นาทีนะครับ ซึ่ง status เนี่ยนะครับอยู่ที่สะพานพระรามแปดนะ เราก็พบเห็นว่าภาพภาพนี้ อ่ามันมีความผิดปกติคือป้ายกับต้นไม้สูงต่ำต่างกัน ในสามภาพนะครับในสามภาพนะ ตามที่ปรากฏเป็นข่าวอยู่วันนี้นะครับผมก็เลยไปนั่งจำลองว่าถ้าเราถ่ายภาพ ระยะใกล้ นะครับจะได้ เห็นว่าป้ายเนี่ยสูงต่ำต่างกันเท่าไหร่กับต้นไม้ถ้าไกลแค่ไหนสภาพป้ายมันจะต่างกันไหมหลังจากที่เราวัดระยะทางโดยใช้ เครื่องมือจับนะครับ ระยะห่างของจุดที่มีการถ่ายรูปของน้องแตงโมกับ นะ ก็พบว่าภาพนี้ ไม่มีการตัดต่อเพราะว่าป้ายป้ายกับต้นไม้เนี่ยนะตรงกับ ภาพดังกล่าวนะ จึงเชื่อได้ว่า ภาพนี้ไม่มีการตัดต่อแล้วก็พิกัด จี พี เอส เนี่ยก็อยู่ตรงสะพานพระรามแปดในช่วงเวลาดังกล่าว นะอันเนี้ยเราก็ต้องตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมาเมื่อเขาไม่ผิดก็คือไม่ผิดนะครับเมื่อเขาไม่ได้ตัดต่อก็ต้องยืนยันว่าไม่ได้ตัดต่อเราจะไป make sense โดยการที่ไปเอาไปบอกว่าเขามีการตัดต่อภาพไม่ใช่หรอกครับเรามีจุดที่เราให้เห็นข้อสังเกตคือผมให้ดูนะครับสามภาพนะ เดี๋ยวผมให้ดูแป๊บหนึ่ง เราทำสามภาพนะครับ นะครับนี่ให้ดู นะครับ ผมให้ดูนะสามภาพ เนี่ยอันนี้คือให้เห็นว่าเปรียบเทียบนี่ภาพเปรียบเทียบนะครับ เราให้เห็นป้ายนะ ให้เห็นป้ายเลยนะ ให้เห็นว่า ป้ายสองป้ายเนี่ยนะครับมันแตกต่างกันอย่างไร ป้ายสองป้ายเนี่ย คือให้ดูว่าความสูงของป้ายต่างๆนะครับเดิมเนี่ยนะ มีการทำ เราได้มีการเปรียบเทียบกันสามรูป นะครับสามรูปที่เรา เนี่ยให้เห็นนะ อันนี้ให้เห็น นะครับสามรูป เราไปตรวจสอบนะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ พวกผมทำงานเนี่ยนะครับ เราใช้นิติวิทยาศาสตร์นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ใช้นิติไสยศาสตร์ นะ สังเกตนะครับว่าจุดที่แตกต่างคือป้าย ป้ายกับต้นไม้นะครับมันสูงต่ำไม่เท่ากัน นี่คือจุดที่พวกเราทำงานด้านวิศวกรรม ด้าน ภาพผู้เชี่ยวชาญด้านภาพอะไรต่างๆเราก็ต้องมาจับว่าถ้าเราจะไปบอกว่า เขาตัดต่อภาพแตงโมเอามาสวมกอดกับ มันพิสูจน์ไม่ได้หรอกครับเพราะว่ามัน มันยากแต่ถ้าดูป้ายเนี่ยมันจะเห็นชัดว่า ถ้าเราวัดระยะทางเท่ากันกับของภาพแต่ละภาพเนี่ยจะเห็นว่าภาพของอมรินทร์ทีวีนะครับ มันมีการถ่ายสถานที่ไกลมันเลยทำให้ป้ายสูงต้นไม้เตี้ยแต่ถ้าเราไปถ่ายใกล้ในลักษณะที่ที่เราดูขอบป้ายของของภาพกับแตงโมเนี่ยนะมันจะเห็นเลยว่ามันใกล้เคียงกันดังนั้น จี พี เอส ก็ยืนยันว่าอยู่ตำแหน่งที่พระรามแปด จึงไม่ใช่ภาพที่ตัดต่อนะครับอันเนี้ยผมพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นนะอย่างตรงไปตรงมาในการทำงานนะครับนะก็รอดูต่อไปนะ